เอามาให้ยายซิม ผลไม้
อะไร
ต่างประเทศ
อ้าวคือเป็นอย่างนี้
เอาลองชิมดู
ยายไม่มีฟัน
อมเอาได้ใช้ฟันเบิ่งดูฟัน
<laughs>
เอาอมเอา เออเป็นไง
มันเค็ม
มันเค็มเหรอ
ชีเค็มเค็ม
เค็มมือคนเหรอ
สงสัยอยู่ มากยังหา
น่าจะเป็นเบาบับ
คือหมักหุ่ง
เออมันเป็นของแอฟริกาไอ้เซ้งเอามาฝาก ไอ้เซ้งไอ้ช้างอะนะ เป็นมาจากต่างประเทศ
ฮะคือแซ่บจัน
ซิมเบิ้งซิมคักๆแซ่บไปกินเลย
แซ่บแล้ว
เอาไปปลูกด้วยเม็ดมันฮะ แซ่บกะ
ยายไปบ่ได้แล้วบ่ได้
กระทิ่มลง <laughs> ต้นมันใหญ่เหรอเด้อ คือขนมปังนี่เหรอเขาเอิ้นว่าหมากขนมปังมั้ง ฮะ
เออ
แซ่บป่ะ เออ
แซ่บอยู่เลย
เอาอีกแล้วไหม
อืมพอ
พอแล้วติเอาสไปไปเอาไปต่อ